เรียบง่ายเท่ากับทรงพลัง ไม่ต้องรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยทำ แต่จงทำร้อยเปอร์เซ็นต์ที่รู้เสียก่อน หลังจากคอร์สอบรมอสังหาริมทรัพย์ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งผมไม่ได้ลงมือทำอะไรต่อจากนั้นเลย ผมได้ตกผลึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการประสบความสำเร็จในการลงทุน ไม่ใช่การรู้เยอะ แต่มันคือการเริ่มต้นลงมือทำอย่างจริงจัง ผมเริ่มพัฒนาแนวคิดการลงทุนของตัวเอง ด้วยสูตรการคำนวณง่ายๆ แค่สองข้อที่ไม่ต้องคิดมากมาย ไม่ต้องคิดซับซ้อน ใช่เลยครับ ความยุ่งยากซับซ้อนนี่แหละ ที่ผมให้ผมติดกับดักทางความคิด และไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลย เป็นเวลาเกือบปี หลังจากการอบรมจบลงไป ก็อย่างที่เคยมีคนกล่าวไว้นั่นแหละ Simple is the best กฎการลงทุนสูตรคำนวณอสังหาริมทรัพย์ตอนเริ่มต้นสำหรับผมมีเพียงสองข้อดังนี้ หนึ่ง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าทรัพย์สินไหนน่าลงทุน อันไหนถูก อันไหนแพง ไม่มีอะไรยากครับ แค่คำนวณราคาซื้อให้ได้ตามสูตรนี้ ราคาทรัพย์สินที่ควรจะเป็นเท่ากับค่าเช่าต่อเดือนคูณ สิบสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด สูตรนี้ใช้คำนวณสำหรับอสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็ก เช่นบ้านเช่า คอนโดมิเนียมให้เช่าเท่านั้น ตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์แปด หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ คืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมณวันที่เขียน กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเลขนี้ตามไปด้วย ลองมาดูตัวอย่างพร้อมกับคำนวณไปด้วยกันดูครับ ตัวอย่าง คอนโดมิเนียมห้องหนึ่ง เจ้าของประกาศขาย หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท สามารถปล่อยเช่าได้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ถามว่าราคาที่ขายแพงเกินไปหรือไม่ ควรซื้อเพื่อลงทุนหรือเปล่า ลองคำนวณตามสูตรที่ผมบอกไว้ก็จะได้ว่า ราคาของทรัพย์สินที่ควรจะเป็นเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน คูณ สิบสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่ากับ สองล้านหนึ่งแสน บาท ดังนั้นการที่คอนโดมิเนียมห้องนี้ประกาศขายที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท จึงถือว่าราคาถูกกว่ามูลค่า ความสามารถในการทำกำไรของมันครับ คือมีส่วนลดตามกฎของการลงทุน ซึ่งหากคุณลองคำนวณในกรณีของทรัพย์สินอื่น และได้ราคาที่ควรจะเป็นใกล้เคียงกับราคาขายประมาณบวกลบ ห้าหมื่น บาท ก็ถือว่าน่าสนใจครับ แต่ต้องดูรายละเอียดลึกลงไปว่าสามารถต่อรองหรือเพิ่มค่าเช่าได้ไหม ถึงตรงนี้คอนโดมิเนียมห้องที่เรากำลังพิจารณา ถือได้ว่าราคาไม่แพง ขั้นต่อมาเราก็ต้องดูกันว่าจะซื้อดีหรือไม่ เพราะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านั้น ผมตั้งเป้าหมายว่าจะไม่ใช้เงินของตัวเอง หรือใช้ให้น้อยที่สุดตามหลักการ โอ พี เอ็ม หรือใช้เงินคนอื่นนั้น เราจึงต้องมาดูกันว่าหากกู้เงินธนาคารซื้อคอนโดมิเนียมห้องดังกล่าวเต็มจำนวนแล้ว จะต้องผ่อนส่งธนาคารเดือนละเท่าไหร่ และสุดท้ายแล้วการลงทุนนี้ให้กระแสเงินสดเป็นบวกหรือไม่ สอง แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องส่งธนาคารเดือนละเท่าไหร่ Simply is the best เหมือนเดิมครับ สูตรการประมาณง่ายๆของผมที่อัตราดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ คือทุกๆเงินกู้ยืมธนาคาร หนึ่งล้านบาท ต้องผ่อนส่งค่างวดเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาท ถ้าลองคำนวณที่ยอดการกู้ยืม หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทตามโจทย์ จะได้ค่างวดที่ต้องผ่อนส่งธนาคารเท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท คูณ เจ็ดพัน หารด้วย หนึ่งล้าน หรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้า คูณ เจ็ดพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ดังนั้นหมายความว่าถ้าเรากู้ยืมเงินธนาคารเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เพื่อซื้อคอนโดมิเนียมห้องนี้ ซึ่งเท่ากับราคาขายที่ผู้ขายประกาศไว้ เราจะต้องผ่อนชำระค่างวดเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่เราสามารถปล่อยเช่าห้องนี้ได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ซึ่งจะทำให้ได้กระแสเงินสดครับ ประมาณบวก สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ถึงตรงนี้คงไม่ต้องสงสัยแล้วมั้งครับว่าคอนโดมิเนียมห้องนี้น่าซื้อหรือไม่ ลองตัดสินใจเองเลยครับ